แฮปปี้ค f f ฟ่โกกาแฟอินทอพา์ลัมกาแฟเพื่อสุขภาพคัสซันเมล็ดกาแฟสายพันอาราบิก้าร้อยเปอร์เซนต์ซึ่งให้คาเฟอีนต่ำน้ำตาลน้อยกรีนหอมและรสชาตินุ่มแฮปปี้ค f f ฟ่โกเป็นกาแฟที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูงซึ่งเรามีการัดสรันวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า10ชนิดในซองเดียวเรียกได้ว่าทานแฮปปี้ค f f ฟี่โกซองเดียวก็เกินคุ้ม หนึ่งในสารสกัดที่โดดเด่นใน Happy Coffee ่โคืออินทผลัมผลไม้มงคลที่อุดมไปด้วยคุณค่าว,วิตามินเกลือแร่และมีไฟเบอร์สูงนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและคุณภาพระดับสากลอาทิจากสมอพิเภกสารสกัดจากขมิ้นชันสารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากอาซาอิเบอร์ี่สารสกัดจากมาจิเบอรี่และสารสกัดจากแครอททำให้แฮปปี้คอฟฟี่โ มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและบรรเทาอาการปวดข้อต่อและกระดูกรวมถึงอาการโรคเกาซึ่งได้สารสก,กัดนำเข้าอโวคาดจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นสารสก,กัดที่มีส่วนผสมของอโวคาโดและสารสก,กัดจากถั่วเหลืองมีส่วนช่วยดูแลเรื่องกระดูกข้อต่อ Happy Coffee g o นอกจากเป็นกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้วยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพสายตาลดผลกระทบจากแสงสีฟ้าซึ่งเป็นแสงจากจอคอมพิวเตอร์หรือแสงจากหน้าจอมือถือเพราะเรามีสารสกัดหลากหลายชนิดอาทิเช่นลูทีนสารสกัดจากดอกดาวเรืองโกจิเบอรี่แครอทและวิตามินคอมเพล็กและยังมีส่วนช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณและความหย่อนคล้อยอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของครีมเทียม Happy Coffee g o ใช้ครีมเทียมจากมะพร้าวซึ่งไม่มีไขมันทารานไม่มีคอเลสเตอรอลมีรสชาติที่หอมมันนัวกลมกลม่อมมีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลานอุดมไปด้วยไขยมันที่ดีต่อสุขภาพและมะพร้าวยังมีส่วนช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและเส้นผมแถมมาอีกด้วยดังนั้น Happy Coffee g o สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงาน และผู้สูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพเพราะนอกจากจะได้ลิ้มรสกาแฟที่หอมหวานแล้วยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกนับไม่ถ้วน